สวัสดีครับทุกคนได้เวลามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยกับผมเจวรปัฐแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยไทยลีกไม่มีเกมการแข่งขันนะครับแต่ก็มีฟุตบอลสิงคโปร์ครับที่ BG ต้องเดินทางไปแข่งเกมที่2บุกไปเยือนเกลังโดยผลงานนัดแรกของ BG ในรายการนี้ก็เฉือนชนะตันจงปาก้าทีมท้ายตารางของ S League สิงคโปร์บุดบิด 2-1 ส่วนเกลังเนี่ยก็แพ้ให้กับบาเลสเตีย 4-5 แถมผลงานในลีกช่วง 2 เกมหลังเนี่ยก็สะดุดมาตลอดเลยนะครับโดน Lion City Sailor รวมถึง Tampines Rover ทิ้งห่างในตารางคะแนนของการลุ้นแชมป์ซึ่งก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าฟุตบอลรายการนี้มีความหมายกับทุกสโมสรในลีกสิงคโปร์เพราะว่าใครคว้าแชมป์ได้เนี่ยก็จะคว้าโควต้าไปแข่งขันฟุตบอล ACL 2 เหมือนที่ Lion City Sailor ทำได้ในฤดูกาลที่แล้วฉะนั้นในมุมของเจ้าถิ่นทุกทีมก็เอาจริงเอาจังกับรายการนี้เพราะอย่างที่ทราบถึงแม้ว่าจะเป็นถ้วยสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่ไม่ใช่ใบใหญ่ที่สุดแต่เงินรางวัลก็สูงใช่เล่นถ้าเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้เนี่ยก็การันตีอยู่ในมืออย่างน้อยเนี่ยเกิน10ล้านบาทแน่นอนคราวนี้คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือว่าแล้ว BG จะไปแข่งทำไมในเมื่อต่อให้คว้าแชมป์เนี่ยก็ไม่สามารถจะได้สิทธิ์ในโควต้า ACL 2 เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของประเทศสิงคโปร์ทำไมถึงไม่มุ่งมั่นในลีกกับฟุตบอลถ้วย2รายการที่เหลือแล้วก็การจบอันดับ3ในเกมลีกของตัวเองเพื่อที่จะการันตีโควต้าสโมสรเอเชียก็เป็นว่าที่ผ่านมาในรายการนี้นะครับจะพยายามให้โอกาสดาวรุ่งหรือว่าผู้เล่นชุด2รวมถึงตัวสำรองอีกหลายคนได้มีแมตช์ฟิตในเกมการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าการอุ่นเครื่องภายในประเทศพร้อมกับปั้นดาวรุ่งด้วยหลังจากที่ไม่ได้ส่งทีมแข่งขันในลีกอยู่ 23โดยนัดนี้เนี่ยก็อาจจะมีการจัดตัวเปลี่ยนแปลงจากเกมแรกที่เจอกับเกลังนะครับเกมกับเกลังเนี่ยเป็นการผสมผสานของผู้เล่นชุด2ซะส่วนใหญ่แล้วก็มีตัวหลักเพียง 4-5 คนที่สมทบไปกับทีมเพื่อเปลี่ยนลงไปช่วยในฐานะตัวสำรองแต่ว่านัดนี้นะครับในมุมผมก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ถ้าไม่นับตัวหลักในช่วงเลข2ที่เสริมเข้ามาแล้วยังลงทะเบียนไม่ได้เพราะว่าจาก11รายชื่อตัวจริงเนี่ยก็มีประสบการณ์ในนามทีมชาติกันมาทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือว่าชุดใหญ่โดยบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งหายเจ็บแล้วก็ถูกนำมาเรียกความมั่นใจในรายการนี้ผสมผสานกับนักเตะหลายคนที่เสริมมาแล้วแต่ว่าหาที่ลงไม่ได้นะครับโควต้าเต็มแล้วอาจจะถูกประเมินในฤดูกาลหน้าด้วยว่าดีพอหรือเปล่าสำหรับการอยู่กับทีมต่อโดยนัดนี้2ผู้เล่นเอเชียอย่างฮวังมยอนฮยอนแล้วก็คุไดทานากะยังคงได้โอกาสลงเล่นต่อเนื่องส่วนตัวหลักคนอื่นๆก็มีชนานันท์ป้อมบุภาและก็อิรฟานดอลลอที่เพิ่งจะหายเจ็บกลับมายืนเป็นแกนหลักใน11ตัวแรกสุดท้ายคู่นี้เนี่ยเสมอกันไป 2-2 นะครับถามว่าเป็นงานที่ยากสำหรับ BG ไหมเนี่ยในช่วง10นาทีแรกกดดันมาสมควรนะครับเพราะว่าเสียถึง2ประตูให้กับเจ้าถิ่นจากฟรีคิกของโทโมโยกิโดอิและอีกลูกเนี่ยยังเป็นโดอิคนเดิมที่กลับตัวยิงหน้ากรอบเขตโทษเข้าไป ซึ่งปัญหาเดิมๆของการเสียประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือผู้เล่นขาดสมาธิจนทำให้วินัยในเกมรับเนี่ยมันเสียและก็ถูกคู่ต่อสู้ฉวยโอกาสและก็เป็นความซวยที่เกลังดันคมซะด้วยครับดังนั้นการตามถึง2เมตร BG ก็ไม่มีทางเลือกนะครับต้องหยิบเอารูปเกมในอนาคตที่ถูกวางเอาไว้มาใช้งานล่วงหน้าเพื่อตีเสมอให้เร็วที่สุดเพราะเป้าหมายเนี่ยก็อยากมองถึงการเอาชนะก่อนที่พวกเขาจะกลับเข้าสู่เกมนะครับด้วยความยอดเยี่ยมของผู้เล่นดาวรุ่งอย่างธีรภัทรปือทองที่มีส่วนกับทั้ง2ประตูลูกแรกเนี่ยเขาก็เป็นคนยัดบอลเข้าไปและสุดท้ายเนี่ยทางยูนอสก็สกัดเข้าประตูตัวเองเป็นลูกกดดันนะครับที่จ่ายแล้วเนี่ยกองหลังก็ไม่มีทางเลือกยังไงก็ต้องสกัดทิ้งแต่ว่ามันไม่พ้นส่วนหนึ่งลูกเนี่ยก็เป็นความยอดเยี่ยมของซ้ายที่อิรฟานดอลลอเนี่ยพยายามที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความชัวร์กับจ็อบและก็บทบาทที่ตัวเองได้รับก็คือการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแต่สามารถขึ้นไปทำประตูหน้ากรอบเขตโทษซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดหายไปจากแผงมิดฟิลด์ของ BG ปทุมและพอหลังจากเสมอเนี่ยในช่วงครึ่งหลังมีเวลาเลยนะครับที่จะกลับมาก็ปรับแก้เกมกันน่าจะได้สกอร์เยอะกว่านี้ถ้าใครดูก็คงจะเห็นนะครับว่าขี้เหร่ที่สุดเนี่ยอย่างน้อยต้องเฉือนชนะ3-2 แต่ก็ยิงทิ้งยิงขว้างเหมือนเดิมซึ่งจะว่าไปในช่วงท้ายของครึ่งแรกเนี่ยเกลังเกือบจะกลับมาได้ด้วยนะครับจากการที่พวกเขามาได้จุดโทษแต่โดอิคนเดิมเนี่ยไม่สามารถทำแฮตทริกได้เพราะจะไปยิงโชว์เหนือครับจะชิปเข้ากลางประตูแต่จังหวะยิงเนี่ยโดนไม่ดีเท่าไหร่แล้วลูกมันเบามากสรานนท์อาจจะพุ่งหลงทางไปแต่ก็ยังดีพอที่จะเอาขาสกัดทิ้งและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสเน่งๆของอิกซานฟันดี้นะครับแต่ก็ไปยิงข้ามคานและในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสได้จุดโทษอิกซานก็ยิงไม่เข้าในช่วงท้ายก่อนจะหมดเวลาได้หลุดเดี่ยวเข้าไปล่อเป้า1-1แต่ก็ยิงไปชนเสาอีกบอกตรงๆเลยนะครับว่าความมั่นใจตอนนี้กูไม่กลับแล้วนะครับตั้งแต่ต่อสัญญา3ปีผมยังแทบไม่เห็นช่วงเวลาไหนของอิกสารที่สมน้ำสมเนื้อดีพอกับสิ่งที่สโมสรเนี่ยให้ความมั่นใจในตัวเขาและตอนนี้ฟอร์มของธีรภัทรปือทองดาวรุ่งตัวใหม่ที่ก้าวขึ้นมาจะว่าไป 2-3 เกมที่ผมเห็นเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเด็กเพิ่งอายุ18แต่กล้าเล่นกล้าลุยแล้วก็วินัยในเกมรับก็ดีด้วยเกิดซ้อมไปซ้อมมาในผลงานถูกใจแอนโทนีฮัสซันขึ้นมาและบอร์ดบริหารให้อำนาจเต็มเนี่ยผมว่าอีกสารก็เก็บกระเป๋าได้เหมือนกันส่วนคำถามที่บอกว่าธีรภัทรปือทองเนี่ยอายุยังอยู่ในโควต้าทีมชาติไทย U20 ทำไมถึงไม่ถูกเรียกไปติดสาเหตุก็เพราะว่าน้องเพิ่งมาฟอร์มดีในช่วงนี้เองครับพาอัสสัมชัญศรีราชาคว้าแชมป์ 18 ปีของฟุตบอลแอสเซทไว้พร้อมกับพ่วงรางวัลดาวซันโวของทัวร์นาเมนต์แล้วก็ไปต่อยอดในรายการสิงคโปร์คัพนี่แหละครับเด็กเล่นดีมาตั้งแต่การเจอกับตันจงปาก้าแล้วด้วยซึ่งสิ่งที่ผมชอบนะจากการดูเนี่ยผมว่าเด็กกล้าเล่นแบบ1-1เจอกองหลังคู่ต่อสู้เนี่ยคือลากบอลจี้เข้าหาถือว่าหัวใจใช้ได้เลยนะครับไม่ใช่ได้โอกาสแล้วก็จะเล่นแต่เอาชัวร์จับบอลได้เจอคู่ต่อสู้ไล่ขึ้นมาก็คืนหลังคืนหลังแบบนี้ไม่น่ารุ่งแต่พอเห็นธีรภัทรเล่นในวิธีการที่แตกต่างกันออกไป ก็น่าจะเอาชนะใจแอนโทนีฮัสซันได้ไม่ยากรวมถึงแมตช์นี้โค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์ที่ทำหน้าที่แทนเนี่ยก็รู้จักผู้เล่นในสโมสรเป็นอย่างดีก็ต้องมีการส่งการบ้านไปให้เฮดโค้ชใหญ่อย่างแน่นอนส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บมีต่อเนื่องแล้วนะครับในสิงคโปร์ครับเกมแรกเนี่ยเสียเฟดดี้อัลวาเรสพักเป็นเดือนเกม2เสียชนานันท์อีก1คนก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากเหมือนกันเพราะว่าทูเองเนี่ยก็มีส่วนจำเป็นกับการเป็น super sub ให้กับ BG ในทีมชุดใหญ่ซึ่งกำลังทำฟอร์มของตัวเองให้กลับมาสู้ต่อในลีกด้วยหลังจากที่ BG จะกลับมาเล่นฟุตบอลลีกนี่แหละครับในสัปดาห์หน้าเลยเปิดบ้านเจอกับประจวบแล้วก็จะกลับมาแข่งในรายการนี้อีกครั้งหนึ่งวันที่2มีนาคมพบกับบาเลสเตียซึ่งจากผลการแข่งขันที่เสมอในเกมนี้ทำให้พวกเขามี4แต้มนะครับนำเป็นจ่าฝูงไปก่อนโดยมี Lion City Sailor กับบาเลสเตียที่เพิ่งจะเตะไปเกมเดียวและก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทั้งคู่ดังนั้นสถานการณ์ในการเข้ารอบเนี่ยก็จะพลิกกลับไปที่ Lion City Sailor ได้เหมือนกันตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับว่านัดต่อไปแนวคิดจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่ากับการจัดตัวผู้เล่นที่โอกาสของตัวสำรองโค้ชก็อยากให้แต่ผลงานก็ต้องไปได้ด้วยเช่นเดียวกันจากนั้นขยับมาดูทีมชาติไทยU20 กันหน่อยดีกว่านะครับเกมที่2ของชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายไม่ง่ายแน่นอนในการเจอกับเกาหลีใต้ซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเป็นการจับสลากที่โคตรสวยของทีมไทยจริงๆแต่ไปแล้วเนี่ยก็ควรจะสู้เพื่อให้ได้ประโยชน์กลับมากับทุกฝ่ายเช่นเดียวกันทั้งในมุมของนักเตะเองมุมของโค้ชมุมของการบริหารจัดการที่บุรีรัมย์กับสมาคมก็กำลังจับตากับประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดซึ่งทัวร์นาเมนต์ผ่านไปแล้ว2เกมเนี่ยนะครับมีทีมเข้ารอบแน่นอนแล้ว4ทีมนั่นก็คือออสเตรเลียกับจีนที่ชนะรวดรวมถึงอิหร่านกับอุซเบกิสถานส่วนที่ตกรอบไปแล้วก็มีนะครับคือกาตาร์คีร์กิสถานอินโดนีเซียและก็เยเมนโดยน้องๆเนี่ยก็ถือว่าร่างกายยังฟิตสมบูรณ์นะครับจากเกมแรกที่แพ้ให้กับญี่ปุ่นทุกคนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับตอนนี้เขากำลังพยายามแก้ไขจุดอ่อนกันอย่างหนักเลยทั้งการลงรายละเอียดในเชิงการฝึกซ้อมการดูวิดีโอร่วมกันพูดคุยแล้วก็เปิดใจเพื่อให้ผลการแข่งขันในเกมที่2เนี่ยมันกระเตื้องมากยิ่งขึ้นแม้ว่าโจทย์จะบีบนะครับคือแพ้ไม่ได้แล้วถ้าแพ้ตกรอบเลยแต่จะว่าไปเนี่ยถ้าเกิดตัดเรื่องของการที่บุรีรัมย์เข้ามาช่วยจัดการทีมชาติผมว่าเราก็คิดกันเองได้ไม่ยากนะครับว่าการต้องอยู่ร่วมกลุ่มกับญี่ปุ่นและเกาหลีที่เป็นแชมป์เอเชียไปฟุตบอลเยาวชนโลกกันเป็นขาประจำผลงานของเด็กๆชุดนี้จะเป็นยังไงฉะนั้นผมถึงบอกเสมอครับว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องตั้งธงว่าต้องเล่นดียิงประตูเอาชนะคู่แข่งไม่ได้ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นรองเราก็ควรกลับมาพูดคุยกันว่าจะวางเกมแบบไหนให้คู่ต่อสู้อึดอัดมากที่สุดเสียตัวจริงที่จะออกมาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนซะหน่อยนะครับจากเกมแรกก็ยืนเป็น 3151 หรือว่า 361 ประตูเป็นอานัสสำราญ3กองหลังก็มีปริญญาหนูสงสิงหามารสะแล้วก็เจษพัฒน์ควรถนอมมิดฟิลด์ตัวรับก็คือพงศกรสังคโสภานะครับอันนี้เล่นได้หลากหลายตำแหน่งเลยตัวรุกด้านบนเล่นในหมดทุกตำแหน่งลงมาเล่นในจุดนี้กับเกมแรกที่เจอญี่ปุ่นก็ทำได้แบบไม่เคอะไม่เขินและเป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มเด่นตลอดเวลาที่ลงสนามส่วนตัวรุกนะครับก็จะมีจิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์พิกเนตเลาหาวิวัฒน์ ธนาวุฒิโพชัย แล้วก็ธนกฤษโชติเมืองปัก พร้อมด้วยปิยวัฒน์เปตราที่จะคอยสร้างสรรค์เกมให้กับกองหน้าตัวเป้าอย่างยศกรบูรพาผมคิดว่าน่าจะยังเป็นโอกาสของอานัทเหมือนเดิมนะครับคือเรื่องเซฟเนี่ยเกมกับญี่ปุ่นก็คงต้องยอมเขาจริงๆแต่ที่มันสำคัญก็คือการออกบอลนี่แหละครับบอลยาวในเกมแรกเนี่ยถือว่าไม่ใช่จุดเด่นของทีมชุดนี้เลยก็ต้องพยายามปรับขณะที่แผงหลังเนี่ยผมคิดว่าทีมไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเพราะจากตัวผู้เล่นที่ผมดูและเห็นอยู่เนี่ยชุดที่ดีสุดก็คือชุดนี้แหละที่ผมคาดการเอาไว้เพราะว่าบางตำแหน่งเนี่ยผู้เล่นบางคนก็ถูกจับมาเล่นในทัวร์นาเมนต์ทีมชาติครั้งนี้จากการสร้างสรรค์เกมของหลายฝ่ายโดยมีโค้ชเอเมอร์สันเนี่ยคอยฝึกซ้อมและก็ต้องรับโจทย์ให้มีความแตกต่างจากการจัดการทีมชาติแต่โครงสร้างในการวางระบบของสโมสรเนี่ยก็ถูกนำมาใช้ในทีมชาติชุดนี้ด้วยขณะที่คู่แข่งอย่างเกาหลีใต้เนี่ยนะครับชุดนี้เกมแรกก็เฉือนชนะซีเรีย 2-1 แต่ถ้าเกิดเราพิจารณาจากรายชื่อผู้เล่นทุกคนต้องยอมรับนะครับว่าเกาหลีใต้ชุดนี้สภาพไม่ต่างจากญี่ปุ่นก็คือตัวหลักที่อยู่ในยุโรปเนี่ยเยอะมากๆบางคนไม่ถูกปล่อยตัวมาบางคนก็ก้าวขึ้นไปเล่นเคลีกแล้วและก็มีอีกหลายคนที่ไปค้าแข้งในยุโรปทำให้ทีมชุดนี้นะครับจะมีนักเตะจากต่างแดนเพียงแค่คนเดียวนั่นคือคิมแทวอนจากสโมสรปอร์ติโมเนเซ่ในลีกของโปรตุเกสฉะนั้นในมุมของแฟนบอลผมว่าเราก็หวังได้นะครับยิ่งเห็นซีเรียเนี่ยเขาแพ้เกาหลีเพียงแค่ 1-2 เราก็ต้องพยายามนะครับที่จะเก็บรายละเอียดการเล่นเกมรับของซีเรียเพื่อเอามาปรับใช้ในการเจอกับเกาหลีใต้ด้วยเพราะว่ากว่าเกาหลีเนี่ยจะได้ประตูขึ้นนำพวกเขาทำทุกอย่างนะครับการครองบอลก็เหนือกว่าโอกาสในการยิงก็เยอะกว่าเกม pressing ก็ตัดวงจรการบุกของซีเรียได้เป็นอย่างดีเพียงแค่การยิงประตูมันขาดความเฉียบคมส่วนซีเรียถามว่าน่ากลัวไหมเนี่ยพวกเขาก็พอจะมีของอยู่บ้างนะครับนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่พอฟัดพอเหวี่ยงกับหลายๆชาติแต่จังหวะลุ้นส่วนใหญ่ของซีเรียจะมาจากลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะที่เป็นทีเด็ดซึ่งลูกเจาะใส่เกาหลีใต้ก็เกิดมาจากฟรีคิกเล่นสั้นโดยตัวแทนนักเตะของเกาหลีในชุดนี้นะครับก็จะมีกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่อย่างฮาเจียงวูซึ่งนอกจากเขาจะเล่นลูกตั้งเตะก็มีลูกทุ่มไกลที่น่าสนใจนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งย่อท้อนะครับพยายามแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างแรกเลยคือความตื่นเต้นนะครับถ้าสามารถควบคุมได้ผมเชื่อว่าจะดีกว่าเกมกับญี่ปุ่นแน่นอนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะโดนยิงน้อยลงนะครับมันอาจจะโดนยิงมากขึ้นแต่รูปแบบและวิธีการเนี่ยสู้ได้ฉะนั้นก็รอดูนะครับเดี๋ยวเพจช้างศึกแล้วก็ T-Sport 7 จะถ่ายทอดสดให้ดูกันนะครับติดขอบจอเลย 16:15 น.ส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันญี่ปุ่นเจอซีเรียนะครับแข่งขันก่อนเวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 ถ่ายทอดสดทาง YouTube Channel ของ BG Sport นะครับจากนั้นมาต่อที่ U17 กันหน่อยนะครับซ้อมต่อเนื่องที่จังหวัดระยองหลายคนอาจจะสอบถามว่าเฮ้ยซ้อมหนักแค่ไหนวางแผนยังไง ตอนนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยเขาก็พยายามปรับสภาพของเด็กแต่ละคนอยู่นะครับมาต่างที่ต่างทางแถมร่างกายของหลายคนเนี่ยก็เพิ่งจะเสร็จศึกฟุตบอลโกมพละ 16 ปีกอฉะนั้นอย่าเรียกว่าปรับพื้นฐานใหม่แต่ว่าทำโปรแกรมให้ทุกคนเนี่ยสามารถเริ่มต้นจากศูนย์ได้แล้วดูว่าต้นทุนของใครดีกว่าก็จะถูกหยิบจับโอกาสนี้ไปใช้งานในทัวร์นาเมนต์ที่พวกเขาเป็นพันธมิตรกับโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของ Academy ฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้เท่าที่ผมทราบมาเลยนะครับเช็คเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับซิวาแม็กเซสเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีความเร็วกล้าเลี้ยง1ต่อ1ฉะนั้นในมุมของเด็กอายุ15ปีเนี่ยอยู่ในโจทย์ที่น่าสนใจที่จะมาพลิกเกมได้ตลอดเวลาส่วนแผนเดี๋ยวจะมีการทยอยนะครับเข้าออกของเด็กหลายๆคนที่ต้องไปขาวชนไก่ด้วยตามวัยแหละครับไปเป็นรอดอถ้าไม่ไปเดี๋ยวมันจะวุ่นวายพอตอนอายุ21 22ก็ต้องไปจับใบดำใบแดงก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเซอร์เจเรตมิล่าถึงเรียกนักเตะมาเก็บตัวมากถึง43คนก็คือกันคนเข้าคนออกตัวผู้เล่นก็ยังสามารถซ้อม2ทีมเพื่อขึ้นเกมได้เช่นเดียวกับแผนการอุ่นเครื่องนะครับก็จะมีเตะกับอัสสัมชัญศรีราชารุ่น18ปีที่เคยไปแข่งขันในรายการเยาวชนของ BG จากนั้นก็จะมีการไต่ระดับทีมนะครับเพื่อไล่เลเวลไปสู่เกมที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นเจอราชนาวีจากไทยลีก3รวมถึงมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตที่ต้องเตรียมลุยศึกช้างยูแชมเปี้ยนคัพต้องติดตามกันต่อนะครับว่าตอนนี้โค้ชเองพยายามทำงานอย่างหนักวางแผนต่างๆหาส่วนผสมที่ลงตัวและต้องระวังเรื่องของอาการบาดเจ็บข้ามไปดูเจลีกกันหน่อยนะครับเมื่อวานเนี่ยก็มีสโมสรที่นักเตะไทยอยู่ในสังกัดลงสนามแข่งขันมากถึง3ทีมแต่ปรากฏว่าไม่มีใครได้ลงเล่นเลยนะครับเท่ากับว่าสัปดาห์แรกสำหรับเจลีกนักเตะไทยโอกาสไปทางเงียบเหงาอย่างคอนเซเรซัปโปโรเนี่ยที่เพิ่งจะบุกไปแพ้โออิตะทริตะ 0-2 สุภโชคสารชาติเนี่ยนะครับก็มีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ปรากฏว่าไม่ได้ถูกส่งลงสนามคอมเมนต์ก็มาเพียบเลยนะครับไปด่าไดกิอิวามาสะโค้ชคนใหม่ที่เข้ามารับงานต่อจากมิชามิไฮโลเปโตวิชกันซัดเละเลยบอกว่านี่พยายามจะเน้นนโยบายของทีมชาติญี่ปุ่นก็คือใช้แต่เด็กลงเล่นแต่การไม่ส่งเช็คลงสนามเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ผมพอเข้าใจนะครับก็คือสภาพความฟิตสภาพร่างกายเพราะอย่าลืมนะครับว่าสุภโชคเนี่ยแทบไม่ได้ลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมเลยในช่วงปรีซีซั่นและพอเดินทางกลับเข้าสู่สโมสรเนี่ยมันก็ช้าไปแล้วเพราะในช่วงนั้นเนี่ยสุภโชคติดภารกิจกับทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพพร้อมกับร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ด้วยส่วนในรายของเอกนิษฐ์ปัญญากับเอฮิเมะในเจลีก2เหมือนกันเนี่ยก็ถึงขั้นไม่มีชื่อเลยนะครับในเกมที่แพ้ให้กับโทยาม่าซึ่งผมไปเช็คข้อมูลมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับทำไมอุ่นเครื่องลงตลอดแต่แมตช์จริงไม่มีชื่อสำหรับเจ้าบุ๊กทั้งที่ประธานสโมสรเนี่ยก็ตกปากรับคำให้ข่าวเลยนะครับว่านี่คือตัวจริงที่เขาจะใช้งานแต่สุดท้ายที่ไม่มีชื่อเนี่ยไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะครับไม่ใช่ว่าบุ๊กยังคุณภาพไม่พอแต่ในการซ้อมเนี่ยก็ยังดูไม่ได้เหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมเนื่องจากเขาเองเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ถ้าเกิดถามว่าลงอุ่นเครื่องในวันรุ่งขึ้นสำหรับตัวที่ไม่เล่นเป็นตัวหลักเนี่ย ผมว่าเอกนิษฐ์มีชื่อในการลงสนามแล้วก็อาจจะทำประตูได้ด้วย ดังนั้นสบายใจได้นะครับว่าตอนที่อยู่กับอุระวะกับตรงนี้ที่ซัปโปโรเนี่ยความหมายมันคนละเรื่องอย่างแน่นอนปิดท้ายที่เรื่องของจูดเบลกันหน่อยนะครับเมื่อวานเนี่ยลงสนามต่อเนื่องกับแอตเลติโกซานลูเกโยในลีกระดับดิวิชั่น 3 ของสเปนหรือว่าเซกุนดาเบซึ่งจากรายชื่อของผู้เล่นตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชคนใหม่ด้วยนะครับโคเซมาเรียซาเมรอนดังนั้นเนี่ยเขาต้องพยายามจูนทีมแล้วก็ดูวัตถุดิบว่าคนไหนเหมาะสมที่จะไปในคอนเซปต์ของเขาโดยแมตช์เนี้ยจูดเบลก็เหมือนโดนจับไปเล่นริมเส้นอีกครั้งหนึ่งระบบ 4-3-3 ก่อนที่ทีมจะเฉือนชนะทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดชุดเบไป 1-0 นะครับจากประตูชัยของทางกูตีตั้งแต่นาทีที่ 5 และก็ 3 แต้มเกมนี้ทำให้สโมสรของจูดเบลอย่างซาลูเกโยมีเพิ่มเป็น 28 คะแนนและเท่ากับทีมในโซนปลอดภัยแล้วครับแต่ว่ายังอยู่ในโซนตกชั้นเพราะว่าลูกได้เสียเนี่ยแย่ที่สุดในลีกเลยติด-8 จากนั้นจูดเบลเนี่ยก็โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับจากสนามอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ที่ 56 ซึ่งก็เป็นคนแรกด้วยที่โดนเปลี่ยนตัวออกแม้ว่าเกมนี้จะดูมีส่วนร่วมมากขึ้นกว่าเกมก่อนหน้านี้เพราะว่าแมตช์เนี้ยมีจังหวะยิงไปชนคานด้วยแต่การโดนเปลี่ยนตัวออกคนแรก2เกมติดหลังเกมก่อนที่แพ้กับเรอัลมาดริดชุดเบเนี่ยจูดเบลก็โดนเปลี่ยนตัวออกคนแรกๆของทีมถ้ามองในแง่ของแท็กติกก็จะคิดว่าส่งกองหลังลงไปแทนเพื่อรักษาสกอร์หรือเสียให้น้อยกว่านี้แต่ถ้าเกิดมองในแง่ของตัวเองเนี่ยวันนี้จูดเบลก็คงต้องพยายามทำทุกวิถีทางเหมือนกันนะครับเพื่อการันตีตัวจริงให้ได้โดยเร็วที่สุดเพราะว่าฟุตบอลที่ลงมาเล่นในดิวิชั่นที่ต่ำกว่าถ้ายังยิงประตูไม่ได้ไม่ลงต่อเนื่องเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดาบสองคมคือเสียความมั่นใจทีนี้จะไปกันใหญ่เลยนัดหน้าเดี๋ยวตามเชียร์กันต่อนะครับจูดเบลจะมีโอกาสนำซาลูเกโยเนี่ยบุกไปเยือนอูเดอีบิซ่าในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้หรือเปล่าก็หวังว่าจะเป็นตัวจริงก่อนนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าการันตีเนี่ยเขาจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นชื่อว่ากองหน้ายังไงก็ต้องยิงประตูเพราะถ้าเกิดยิงประตูได้เนี่ยจังหวะฟุตบอลที่เขาต้องการในแง่ของขวัญและกำลังใจก็จะปลุกพลังในตัวของจูดเบลได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ